สวัสดีครับกันด้วยนะครับ อยู่กับรีเวชั่นเคอร์วันนี้อยู่กับ Minecraft Bedrock 1.18.10 และ Minecraft 1.18.12 นะครับ ก็เป็นของ Bedrock นะครับ โดย Bedrock นี่มีการเพิ่มแบนเนอร์รูปโลก แล้วก็โกเลมรอยร้าว ใช่โกเลมแล้วก็มี texture ของ Bedrock ให้ใกล้เคียงกับ Java มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่คือลูกอ๊อดแล้วก็กบด้วยนะครับ แล้วมีการแก้บั๊กแล้วก็ ทำให้Minecraft Bedrock ครับเท่าเทียมกับ Minecraft Java มากขึ้นนะครับ ก็นั่นแหละนั้นเราไปดูส่วนของรายละเอียดของเต็มๆมันดูดีกว่านะครับ ก็นี่คือพื้นฐานนะครับ ก็นั้นเราไปกันเลยนะครับ ตามนี้นะครับ นี่คือแบนเนอร์ที่แบบ Import มาจาก Minecraft Java Edition นะครับ ก็อย่างนี้แหละครับสุดครับ ก็สำหรับใครที่เล่น Minecraft Java ก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็ควรจะมีตั้งนานแล้วมั้งทำไมเพิ่งเพิ่มตอนนี้ล่ะโมแจ้ง ส่วน Iron Golem นะครับ ก็มันก็จะมีรอยร้าวครับ เวลาเราตีหรือเลือดมันจะค่อยๆลดนี่คือ phase แรกด้วยนะครับ phase แรกก็จะประมาณนี้ phase ที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มันค่อยๆจะเป็นรอยร้าวเต็มตัวนะครับ แล้วก็ทำ phase ที่ 3 กันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ phase ที่ 3 เราสามารถเอา iron ingot นี้ยัดเข้าตัวมันได้เพื่อการเป็นการซ่อมแซมของ iron golem ด้วยนั่นแหละครับ นี่ ตีไปนี้ phase 1ใช่ไหมครับ นี่ phase 2ก็เอา iron ingot นี้ยัดเข้าไปครับ เวลามันตายมันก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็ค่อยๆรอยร้าวแล้วก็แตกแล้วก็ตายเป็นแบบเหมือนเดิมนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาถึง particle ของ Bad Omen นะครับ เวลาเราได้ particle Bad Omen จากพวก Pillager กัปตันอย่างนี้ครับ หรือตัวที่มันถือธงอย่างนี้เราจะไม่ได้ particle นะครับ นี่จะโล่งไปเลยนะครับ ก็ถือว่าดีไหมก็ดีครับ การ trade หรือการแลกเปลี่ยนของกับ Villager นะครับ ก็เราจะไม่มีรูป Emerald เป็น particle แล้วนะครับ นี่มันจะโล่งไปเลยนะครับ มันจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว ก็ RIP Particle Villager ครับ การเปลี่ยนแปลงของ Gold Lichen นะครับ ก็มีแสงให้เทียบเท่ากับ Minecraft Java มากขึ้นนะครับ นี่ไม่รู้มัน Bedrock มันมีแสงเท่าไหร่นะตอนนั้น แต่ตอนนี้มันเหมือนจะเป็น5ถึง6บล็อกแล้วนี่ กี่บล็อกอ่ะ1 2 3 4 5 6ใช่ครับ6บล็อกสูงสุดมัน6บล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ รูปแบบการเปลี่ยนแปลงของการขายของพวกVillager นะครับ โดยอย่างเช่น Smoke นี่ครับก็ มีเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไหม แล้วก็มีส่วนของ map ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปลี่ยนแปลงไหม Librarian ก็เหมือนกันนี่ได้อุ้ยแบนเนอร์ใหม่ซะด้วยสิ นี่ โอเคครับ ก็ส่วนของ Librarian ก็เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ใครรู้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับ ก็ มันเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ก็ ส่วนของ Villager Trading ครับ ก็เขาก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ ผมก็ ไม่รู้สิว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงไหนนะ นี่ผมก็ลองอีกตัว มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย การ gen โลกนะครับ ก็ของ Bedrock Edition นะครับ ก็ให้มีความใกล้เคียงกับ Minecraft Java มากขึ้นนะครับ แผ่น CD Pigstep แล้วก็ Audacity นะครับ ก็ให้ redstone เทียบเข้ากับ Minecraft Java นะครับ คือผมน่าจะ test ผิดนะครับ มันก็เลยให้พลังงาน redstone น้อยนะครับ อยู่ที่ 8 นะครับ ปกติ Audacity อยู่ที่ 14 แล้วก็ Pigstep อยู่ที่ 13 นะครับ นั่นแหละครับ ผม test ผิด ก็การอัปเดตของเกมนะครับ ก็มันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปคือ The Wild Update นะครับ เป็น 1.19 อัปเดตใหม่ที่เพิ่มในฟีเจอร์ Minecraft Bedrock Edition ในเวอร์ชันตัวเต็มนะครับ ก็ นั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ถ้าคุณจะเริ่มสร้างโลกนะครับ ถ้าคุณเลื่อนลงมาครับ จะเจอคำว่า The Wild Update ครับ แล้วก็ Vanilla Experiment เหมือนเดิมนะครับ ก็มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ของทาง Minecraft Bedrock ตัวเต็มที่ทาง Mojang ได้เอาเข้ามานะครับ นั้นเราก็เปิดเลยนะครับ ก็ นี่แล้วก็เปิด Vanilla Experiment ด้วยนะครับ นี่ผมเปิด 2 อันด้วยนะ วันนี้เราก็เริ่ม gen โลกกันเลยดีกว่านะ ถ้าเราเริ่ม gen โลกมาครับก็จะเจอกบนะครับที่ป่าบึงหรือว่า swamp นะครับ ก็เป็นการ gen ปกติเลยนะครับ ก็มันก็ยังมีภูเขาอื่นด้วยนะครับ ถ้าเรากดมา Inventory ตัวเองแล้วเจอไข่กบ แล้วก็ เจอ Froglight หรือ แสงกบ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือกบนี่มันชอบกิน slime ใช่ไหมครับทุกคน นี่ slime แล้วก็ magma cube ด้วยนะครับ magma cube magma cube นี่ ก็กบที่มันชอบกินก็คือ sea grass หรือ sea gas นี่แหละจำไม่ผิดนะ นี่คือ froglight นะครับ มันมี3สีนะครับ แล้วก็ไข่กบนี่ครับ เวลาวางอยู่ในน้ำอย่างนี้ครับ คือ ตัวเราสดทะลุได้ไหม ทะลุได้นะครับ ทะลุได้ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเหยียบได้แล้วมันก็จะแตกนะครับ เอาเป็นว่าทะลุได้นะครับ นี่ทะลุได้ ส่วน slime นะครับ คือกบนี่ชอบกิน slime ตัวเล็กนะครับ ส่วนตัวใหญ่มันก็จะเฉยๆนะครับ เนี่ย ถ้าดูจากตัวเล็กนะครับ ดูดีๆครับ อ๋อ มันไม่กินซะด้วย ลืมไปผมถือ sea grass อยู่นี่ โอเค ฟันตัวเล็กครับ ดูครับ มันจะกินไหม นี่ไงครับ ทุกคนก็กินแล้วมันก็จะ drop slime นะครับ นี่เข้าไปเลย นี่ drop slime นี่เป็นไง นี่ drop slime ไม่รู้ว่ามันจะมี cooldown หรือไม่นะสำหรับกบ ในการกิน slime นะ นี่ไงครับ กบมันจะกิน magma cube นะครับ นี่ไง ว่าเวลากินเราจะได้ froglight ด้วยนะครับ นี่ เหมือนว่ามันจะมี cooldown ซะด้วย ใช่ มันมี cooldown ซะด้วย นี่ เวลากินก็จะได้ froglight ด้วยนะครับ ก็มันมี3สีครับ แล้วก็3สายพันธุ์ด้วย เวลาเอา sea grass นี้ครับ ให้กบอย่างนี้ คลิกขวาไปนะครับ ก็ มันจะเกิดการผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็ให้ตัวหนึ่งครับไปวางไข่นะครับ ตัวนี้ ขุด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 ให้มันลงบึง ให้ลงน้ำหนองน้ำ นี่ตัวนี้ เวลามันจะไปไข่นะครับ ก็มันก็ค่อยค่อยเดินไปนะครับ แล้วก็วางไข่อย่างนี้นะครับ เรามาดูที่ลูกอ๊อดด้วยนะครับ ที่แบบมันออกจากไข่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นเหมือนแบบปลาตัวเล็กๆนะครับ เป็นลูกอ๊อดนะครับ เรามาดู Sculk Sensor นะครับ คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะ ก็มันก็ดังเดิมมี Darkness เหมือนเดิม แต่ไม่มี Warden นะครับ นี่ ก็มี Particle บ้างอยู่แล้วนะครับ นี่ Darkness มาแล้ว ประมาณนี้แหละ มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ส่วนนี้ เอาละมาสู่บั๊กอันใหญ่หลวงของเรานะครับ คือบั๊กประจำ Minecraft นะครับ ก็คือบั๊กปั๊ม XP นะครับ คือไม่สามารถปั๊มได้แล้วครับ ก็ส่วน XP ครับ ก็ได้เหมือนเดิมครับ แต่ไม่ได้เฟอร์นะครับ เนี่ย มันได้ตามเลเวลของไอเทมครับ เป็นเล็กน้อยครับ ไม่ มันจะไม่ OP นะครับ ไม่ถึงแบบเลเวล100นะครับ ไม่ nerf ครับ เอาละอยู่กับบั๊กของเรือนะครับ ก็โดย Mojang แก้ไปแล้ว คือเวลาเรานั่งไปนานๆทีอย่างเงี้ย เวลาเราออกจากเรือทีนี้มันก็เรือมันก็ล่องหนนะครับ ก็โดยส่วนนี้ทาง Mojang เขาแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนบั๊กตรงนี้ครับ เป็นรองเท้า Frost Walker นะครับ เหมือนจะเป็นว่าเขาว่าอย่างนี้ครับ คือเวลาเราใช้แล้วก็เวลามันเป็นน้ำแข็งแล้วมันใหญ่ครับ แล้วทำให้เกมมัน crash นะครับ เขาก็เลย ลด ความกว้างของน้ำแข็งนะครับ ก็ลดลงเหลือเพียงแค่8นะครับ แล้วบั๊กต่อไปนะครับ คือการปั๊มชุดเกราะนะครับ โดยการใช้ทอนครับ ทีนี้เขาแก้ไม่ให้ใช้ไม่สามารถสะท้อนกับตัวเองได้แล้วนะครับ ดูหน่อยสิของ ตามเดิมเลยครับ ไม่มีอะไรครับ แก้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือบั๊กแอนิเมชันการนอนครับสำหรับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ player คนเดียวในเซิร์ฟนะครับ ก็และสุดท้ายที่ผมจะมาบอกนี่ก็คือFuture Outpost นะครับ เป็นการแก้บั๊กเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริงๆนะครับ ก็เป็นการเหมือนเป็นการ gen golem นะครับ Minecraft Bedrock 1.18.12 นะครับ ในการแก้บั๊กแอนิเมชันแบบ 0.01 นะครับ แล้วก็มีการแก้บั๊กของแอนิเมชันของผู้คนนะครับ เป็นหัวผู้เล่น แล้วก็ UI ของเตาเผานะครับ นั่นแหละครับ ก็ Minecraft ค่อนข้างมีการอัปเดตใหญ่ของ Minecraft 1.18.10 ด้วยนะครับ แล้วก็ Minecraft 1.18.12 ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละสำหรับใครที่รอดู Collab Server ครับ ก็มันก็ต้องรอหน่อยครับ ช่วง นี้ก็ไม่ค่อยได้ว่างมาทำคลิปนะ จริงนะไม่ค่อยได้ว่างทำคลิปทั้งงานโรงเรียนบ้าง งานตัวเองบ้าง แล้วก็งานบ้านบ้าง นั่นแหละครับ ก็ยังวนเวียนกับ Minecraft ในเซิร์ฟอยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ บาย